สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกๆคนนะคะพ้อกันอีกแล้วค่ะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ มื้อนี้อยู่หนานผักอยู่แปลงผักนะคะทุกคน เจียหญ้าแล้วก็หดผักเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เวลา สองทุ่มครึ่งค่ะ ท้องฟ้าสีฟ้าสดใสดีมากๆเลยนะคะทุกคน หอมค่ะทุกคน แมลงก็มาดมมาดอมนะคะ เพราะว่ามันกลิ่นหอมคักอีหลี แต่ว่าบางคนก็สิบ่มักดอกค่ะ เพราะว่ามันกลิ่นแฮง หอมแบบออกฉุนๆนะคะ หอมหลายก็เลยฉุน แต่ว่าข่อยมัก <laughs> หอมหลายค่ะ เอ้ย หอมแฮง ค่ะ มื้อนี้เรามาคุยกันต่อนะคะทุกคน มื้อวานนี้ข้อยเว้าฮอดตอนที่มีผู้บ่าวมาแอบมักข้อย แล้วก็ส่งช่อดอกกุหลาบใหญ่มาให้ข้อยโดยผ่านร้านดอกไม้อยู่ติดกับที่ทำงานข้อยนะคะ หลังจากนั้นมานะคะ เพิ่นก็มาขอเป็นเพื่อนข้อยในเฟซบุ๊กนะคะทุกคน แต่ว่าข้อยน่ะบ่ได้รับเป็นเพื่อนหรอกค่ะ เพิ่นก็ส่งข้อความมาสวัสดีตอนเช้า แล้วก็ก่อนนอนก็ราตรีสวัสดิ์จั่งซี้ล่ะค่ะ ทุกมื้อนะคะทุกคน บางครั้งข้อยก็ตอบเป็นการ์ตูนไป บางครั้งข้อยก็บ่ตอบนะคะ เพราะว่าข้อยน่ะบ่ได้คิดหยังกับเพิ่นนะคะ ข้อยก็บ่ได้คุยอิหยังมากมาย แต่ก็มีแต่ส่งรูปการ์ตูนล่ะค่ะ รูปสติกเกอร์นะคะไป แล้วมื้อหนึ่งเพิ่นก็เลยเขียนมาบักยาวเลยล่ะค่ะว่า เพิ่นน่ะบ่เคยพ้อคนสวีทหวานแหววแบบนี้มาก่อน เพิ่นเลยตกหลุมรักว่าซั่นค่ะทุกคน เพิ่นก็เว้าไปยาวๆ ยาวๆ ล่ะ แล้วทีนี้ข้อยเลยบอกว่า บ่ว่าคุณสิเว้าโน้มน้าวจิตใจฉันจั่งใดก็ซ่าง ฉันน่ะบ่ตกหลุมพรางคุณดอก ข้อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ เพราะว่าฉันน่ะแต่งงาน มีสามีแล้ว แต่งงานถูกต้องตามกฎหมายแล้ว ฉันบ่มีสิทธิ์ที่จะไปเฮ็ดแบบจั่งซั้น ข้อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ เพิ่นก็เลยว่า ก็ซ่าง ถึงแม้ว่าคุณน่ะจะบ่มีใจให้ฉัน ฉันขอรักคุณข้างเดียวก็พอพะนะทุกคน แล้วข้อยก็แค่ส่งสติกเกอร์ไปให้นะคะ ข้อยก็บ่ได้คิดหยังนะคะ แล้วเวลาก็ผ่านไปเป็นเดือนค่ะทุกคน มื้อหนึ่งข้อยก็เลยได้ไปเฮ็ดงานพิเศษ มันเป็นวันเสาร์นะคะ เฒ่าแก่ก็เลยโทรมาตามข้อยว่าให้มาเฮ็ดออเดอร์ มีลูกค้าสั่งออเดอร์พิเศษนะคะ ข้อยก็เลยได้ไปเฮ็ด ข้อยก็ขี่มอไซค์ไปนะคะมื้อนั้น เพราะว่าพ่อใหญ่ลาวไปขายสตรอเบอรี่นะคะ แล้วข้อยก็เอารถมอไซค์ไปจอดหลังร้าน คือเก่าข้อยที่เคยทำล่ะค่ะ บัดนี้ตอนขากลับนะคะทุกคน ข้อยก็บ่รู้ว่ามีคนน่ะขี่รถตามข้อยนะคะ แล้วก็แซงหน้าข้อยไปนะคะ แล้วก็ไปดักข้อยนะอยู่ทางเข้าบ้านของลูกชายพ่อใหญ่นะคะทุกคน <laughs> แล้วทีนี้พอข้อยไปถึงทางเข้าบ้านตรงนั้นนะคะ ผู้ชายคนนั้นน่ะก็ยืนโบกมือให้ข้อยนะคะ มายืนอยู่ติดถนนนะคะ เพราะว่าทางประเทศสวีเดนน่ะ มันจะบ่มีทางมอเตอร์ไซค์ บ่มีทางรถจักรยานนะคะ จะเป็นแต่ทางถนนรถใหญ่เลยนะคะ แล้วเพิ่นก็มายืนดักข้อยอยู่หั่นนะคะทุกคน ข้อยก็ตกใจนะคะ ข้อยก็เลยจอดรถ <laughs> ตอนแรกข่อยว่าสิบ่จอดหรอกค่ะ แต่ว่าข่อยจำหน้าเพิ่นได้ข่อยก็เลยจอด ข่อยก็เลยถามเพิ่นว่า ตามข่อยมาดักข่อยมานี่หมายความว่าจั่งใดข่อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ เพิ่นก็เลยบอกข่อยนะคะว่าเพิ่นอยากคุยกับข่อยส่วนตัวเพราะว่าเพิ่นเคยโทรหาข่อยในMessenger แต่ว่าข่อยบ่เคยรับนะคะ ข่อยเลยบอกเพิ่นนะคะว่า คุณสิมาโทรหาฉันให้ฉันรับคุยกับคุณบ่ได้เพราะว่าฉันน่ะบ่แม่นคนโสด ฉันมีสามีแล้ว ฉันน่ะบ่สามารถที่จะมาคุยกับผู้ชายอื่นข่อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ ตอนที่ข่อยคุยกับผู้ชายคนนี้อยู่ ลูกชายพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะ เห็นค่ะทุกคน เพิ่นกำลังน่ะตัดแต่งกิ่งไม้อยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าซัมเมอร์นะคะ เพิ่นก็ทำความสะอาดตัดตกแต่งกิ่งไม้อยู่บ้านนะคะทุกคน แต่ระยะห่างจากถนนกับบ้านของเพิ่นน่ะก็ไกลเติบนะคะ แต่เพิ่นรู้ว่าเป็นข่อยนะคะทุกคน เพราะว่าเพิ่นจำมอไซค์ได้นะคะ แล้วลูกชายเพิ่นน่ะก็เลยย่างมาหาแต่ข่อยนะคะข่อยเหลียวเห็นว่าลูกชายพ่อใหญ่ฝรั่งย่างตรงมาข่อยก็เลยบอกเพิ่นค่ะว่า นี่คือบ้านของลูกชายสามีฉัน คุณน่ะจะคุยกับเขาว่าจั่งใดคุณก็คุยแต่ว่าฉันน่ะจะกลับบ้านแล้วข่อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ เพิ่นก็เลยว่าบ่มีปัญหาฉันน่ะสิคุยกับลูกชายของสามีเธอเองว่าซั่นค่ะทุกคน แล้วข่อยน่ะก็เลยใส่หมวกกันน็อกแล้วก็เตรียมตัวสตาร์ทรถกลับบ้านนะคะทุกคน ลูกชายพ่อใหญ่ก็เอิ้นมาใส่ข่อยนะคะว่า มีหยังบ่นะนะมีหยังหรือเปล่าอิหยังประมาณนี้ล่ะค่ะข่อยก็เลยว่าบ่มีหยังดอกฉันกำลังจะกลับบ้านแล้ว แล้วข่อยก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเลยนะคะข่อยก็บ่ได้สนใจอีกนะคะข่อยก็คิดอยู่นะคะว่าลูกชายพ่อใหญ่เนี่ยฝรั่งเนี่ยจะต้องโทรไปเว้าให้พ่อใหญ่ฝรั่งฟังแน่ๆเลยนะคะข่อยก็คิด แต่ว่าข่อยก็บ่ได้ตกใจหรือว่ากลัวอิหยังดอกค่ะ เพราะว่าข่อยบ่ได้ทำผิดอิหยังนะคะทุกคน เป็นไปตามที่ข่อยคาดหมายไว้เลยค่ะทุกคน ลูกพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะโทรไปบอกเลานะคะว่าข่อยน่ะยืนคุยกับผู้ชายอยู่ซอยเข้าหน้าบ้านเขานะคะ แล้วพ่อใหญ่ฝรั่งกลับจากขายสตรอเบอรี่ก็ฟ้าวเข้ามาถามข่อยนะคะ ว่าเธอรู้จักกับผู้ชายคนนั้นได้จั่งใดอิหยังประมาณนี้นะคะข่อยก็เลยตั๋วเลาไปนะคะว่าข่อยบ่รู้จักเขาน่ะมาจอดรถอยู่หั้น แล้วทีนี้เขาก็เลยโบกมือฉันก็เลยจอด เพราะว่าฉันเห็นว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นบ้านของลูกชายของเธอข่อยเลยว่าจั่งซี้นะคะแล้วฉันก็เลยจอดฉันน่ะคิดว่าเขาน่ะอาจจะเป็นญาติพี่น้องของเธอหรือเป็นเพื่อนของลูกชายเธอ ฉันบ่รู้ว่าเขาเป็นไผข่อยเลยแก้ตัวตั๋วเลาไปจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน พ่อใหญ่ฝรั่งเลาก็เลยว่า บ่มีหยังดอกแค่เขาน่ะเป็นห่วงเธอย้านกลัวว่าจะมีคนบ่ดีน่ะมาคิดบ่ดีบ่ร้ายกับเธอ เขาก็เลยโทรมาบอกฉันน่ะว่าให้ระวังตัวแน่ เพราะว่าข้อยน่ะเป็นผู้หญิงขับรถจากที่ทำงานมานี่ก็ทางก็มีแต่ป่าก็ให้ระวังตัวแน่อย่าสไปไว้เนื้อเชื่อใจคนหลายรู้หน้าบ่รู้ใจคนเลยเว้าไปจั่งซี้น่ะค่ะ แล้วเลาก็เลยเว้าเหน็บข้อยอีกนะคะว่า หรือว่าเป็นผู้ชายของเธอ เธอแอบนัดเขาอยู่หั้นติว่าซั่นค่ะทุกคนข้อยเลยว่าฉันสิไปแอบนัดผู้ชายที่บ้านลูกชายเธอจั่งใดฉันน่ะบ่แม่นคนโง่ปานนั้น <laughs> ข้อยเลยว่า <laughs> คันฉันสิแอบนัดผู้ชายน่ะ ฉันบ่มาแอบอยู่ใกล้ๆหม้องคนรู้จักเธอดอกข้อยเลยเว้าใส่เลาจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน แต่ว่าเลาก็เว้าแต่ว่าลูกชาย เลาน่ะแค่เป็นห่วงนะคะ เขาบ่ได้เว้าทำนองที่ว่าข้อยเสียหายอิหยังดอกค่ะ แต่ว่าพ่อใหญ่เลาก็เว้าเหน็บแนมข้อยซื่อๆนะคะทุกคน แล้วผู้ชายคนนั้นก็ส่งข้อความมาขอโทษข้อยนะคะว่าฉันขอโทษเธอที่เฮ็ดให้เธอลำบากใจ ฉันบ่รู้ว่าหม้องหั้นน่ะเป็นบ้านลูกชายของสามีเธอว่าซั่นค่ะทุกคนข้อยก็เลยว่าบ่ว่าหม้องใดสิเป็นบ้านลูกชายสามีฉันหรือไม่นั่นคุณน่ะบ่มีสิทธิ์ที่จะมาดักรอฉันอยู่กลางถนนแบบนี้ มันอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของฉันข้อยเลยว่าจั่งซี้นะคะเพิ่นก็มีแต่ว่าขอโทษขอโทษข้อยก็บอกว่าฉันน่ะสิบล็อกเธอ เพราะว่าฉันน่ะบ่ชอบพฤติกรรมแบบนี้ของเธอ ฉันบอกกับเธอหลายเทื่อแล้วว่าเฮาคุยกันเป็นหมู่เป็นพวกได้อย่ามาแสดง กิริยาแบบนี้กับฉัน ฉันมาอยู่ประเทศสวีเดนนี่ก็เพราะว่าฉันติดตามสามีมาใช้ชีวิตอยู่นี่กับสามีฉัน ฉันบ่ได้ที่จะมามองหาผู้ชายอื่น ฉันขอให้คุณน่ะมองฉันในความเป็นจริงบ่แม่นคิดว่าฉันน่ะเป็นผู้หญิง ง่ายๆที่คุณน่ะอยากที่จะไปทำเจ้าชู้กับไผก็ได้ข้อยเลยเว้าไปจั่งซี้น่ะค่ะข้อยเขียนข้อความตอบโต้ไปนะคะทุกคน แล้วข้อยก็บอกเพิ่นต่อไปนะคะว่าข้อยน่ะบ่ต้องการที่จะคุยในเมสเซจอีกข้อยน่ะสิบล็อกเพิ่นน่ะค่ะเพิ่นก็เลยว่าอย่าบล็อกฉันเถาะฉันน่ะบ่รบกวนเธออีกแล้วเราสามารถที่จะเป็นเพื่อนกันคุยกันได้ตามปกติว่าซั่นค่ะทุกคน แล้วเพิ่นก็ยังบอกอีกว่าฉันน่ะบ่รู้เป็นหยังฉันน่ะแอบรักเธอแล้วฉันก็มีความสุขยิ้มตลอดเวลาที่ฉันขับรถหรือเวลาฟังเพลงหน้าเธอน่ะลอยมาว่าซั่นค่ะทุกคน <laughs> ข้อยเลยว่า บ่ต้องมาเว้าให้ฉันหลงคารมดอก เพราะว่าฉันน่ะเป็นคน ใจแข็งข้อยเลยว่าจั่งซี้นะคะทุกคน <laughs> ค่ะทุกคน มื้อนี้เฮาคุยกันแค่นี้ก่อนนะคะ คันคุยต่อไปมันสิยาวโพดนะคะ เอาไว้คุยกันคลิปหน้านะคะทุกคน ยุงก็หลายหลายค่ะ ค่ะ มื้อนี้เฮาคุยกันแค่นี้นะคะทุกคน ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะ อย่าลืมกดติดตามมาดามบ้านนอกได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนบ่ให้พลาดในคลิปต่อไปนะคะทุกคน ค่ะ ก่อนจะจากกันนะคะ มาดามบ้านนอกขออวยพรให้ FC ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย